โดยปกติแล้วคำว่าเพศศึกษา เราก็คงจะชินปากกับคำว่า sex education ใช่ไหมคะ แล้วทำไมถึงตั้งว่า sex education เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนค่ะที่จะพูดเรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ก็ยังมีบางคนที่ยังมีความเขินอายหรือว่าไม่สะดวกใจที่จะพูดเรื่องนี้ค่ะ ดังนั้นเราจึงเปลี่ยนเป็นคำที่มีเสียงคล้ายกันให้มีความน่าสนใจแล้วก็ง่ายต่อการเข้าถึงได้มากขึ้น
โดยโครงการ Sex Education เนี่ยคือโครงการที่เราจะทราบถึงปัญหามุมมองแง่คิดของคนเกี่ยวกับเรื่องเพศค่ะ แล้วก็นำมาทำเป็นสื่อความรู้เพื่อกระจายให้กับผู้คนเนี่ยได้เข้าถึงง่ายขึ้น ซึ่งไม่ว่าจะเพศไหนหรือว่าวัยไหนเนี่ยก็ไม่ควรมองข้าม อีกทั้งเรายังได้มีการไปสัมภาษณ์ผู้คนค่ะ เกี่ยวกับปัญหาที่คิดว่ากำลังแพร่หลายอยู่ในสังคมณตอนนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า แต่ละคนเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
เอ่อซีคิมมีวิธีการแก้ปวดประจำเดือนยังไงบ้างคะ
เออปกติก็จะจิบน้ำอุ่นค่ะแต่ว่าถ้า มีอาการรุนแรงมากกว่าเดิมก็จะทานยาแก้ปวดค่ะ
ค่ะ แล้วซีคิมคิดว่าเอ่อควรจะมีผ้าอนามัยแจกฟรีไว้ในห้องน้ำสาธารณะให้กับผู้หญิงไหมคะ
ควรจะมีค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้ผู้หญิงทุกคนค่ะเพราะว่า คือไม่มีใครรู้ว่าแบบเออประจำเดือนจะมาตอนไหนอะค่ะเพราะว่าบางบางคนก็แบบประจำเดือนมาไม่ปกไม่ปกติค่ะ
คิดว่าการ หลังนอกอะค่ะที่มีคนพูดว่าหลังนอกไม่ท้องอันนี้คิดว่าเป็นเรื่องจริงไหมคะ
ก็คิดว่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ ที่ว่าเราจะหลังนอกเราไม่ท้อง เพราะยังไง มันก็มีตัวอสุจิอยู่ในทุกอนูของ น้ำนั้นอยู่แล้ว
ก็ก็เห็นกรณีที่แบบว่า หลังนอกแล้วก็ท้องก็ก็มีเยอะเหมือนกัน
เอ่อเจ้านายรู้จักการวิธีการคุมกำเนิดแบบไหนบ้างคะ
เอ่อวิธีการคุมกำเนิดที่ผมรู้จักก็จะมีการใส่ถุงยางอนามัยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วเราปกติจะถ้าสมมติว่าจะมีการมีเพศสัมพันธ์เลยนะคะคิดว่าวิธีการคุมกำเนิดแบบไหนได้ผลดีที่สุดคะ
ก็ต้องถุงยาง ที่สุด
โอเคแล้วแล้วเอ่อ คิดว่าถุงยางอนามัยสามารถป้องกันการมีเอ่อป้องกันมีการมีเพศสัมพันธ์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ไม่หรอกครับ เพราะว่าขนาดยังมีเคสที่ว่าถุงยางอนามัยแตกกันอยู่เลย เออ เพราะฉะนั้นก็คงป้องกันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้า การที่ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงจะเป็นการการที่ไม่มีเพศสัมพันธ์แล้ว
โอเค ขอบคุณค่ะทั้งสองคนมีความรู้เรื่องการคุมกำเนิดแบบนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดไหมคะ รู้เรื่องนี้หรือเปล่า
ก็พอเคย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 ได้ยินมา
แต่ว่าไม่
ใช่ใช่ใช่
โอเค พี่เรนนี่มี ความรู้เกี่ยวกับการฝังยาคุมไหมคะ
พอพอรู้อยู่บ้าง
ค่ะแล้วคิดว่าการฝังยาคุมเนี่ยมีมีข้อดีแล้วข้อเสียยังไงบ้างคะ
นี่มองว่าการฝังยาคุมมันคือการที่เรา พยายามปกป้องตัวเองในประมาณนึงมัน มันก็มีข้อดีของการคุมกำเนิดด้วยแล้วก็มองหลายเรื่องอะไรเงี้ยนี่รู้สึกว่าแบบการท้องก่อนวัยอันควรบางที โลกมันยังไม่ได้เปิดมากพอในสังคมไทยก็เลยอาจจะมองว่าอาจจะเป็นข้อดีของการการเลือกปากชาวบ้านเลยนี้ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนของข้อเสียนี่มองว่าแบบ มันมีผลต่อฮอร์โมนค่อนข้างมากเหมือนกันคือประจำเดือนจะค่อนข้างแบบมากระปิดกระปอยอะไรเงี้ยเพราะเหมือนการฝังยาคุมช่วงที่จะเอาออกอะเราจะมีความรู้สึกแบบว่า ตัวแท่งยาคุมมันจะเหมือนมีพังผืดนิดนึงช่วงที่ถอดมันจะรู้สึกเจ็บนิดนึง
โอเคค่ะเตยคิดว่าทำไมปัญหาการท้องไม่พร้อมถึงแพร่หลายในสังคมไทยตอนนี้คะ
คิดว่าเออส่วนใหญ่จะเป็นการขาดความรู้อะค่ะในด้านการป้องกันใช่ของแบบว่าเด็กแบบว่าที่ยังแบบอืม
เอ่อแล้วเตยมีวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าป้องกันปัญหานี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ควรแบบว่าเออมีสื่อที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ เออปัญหาพวกเนี้ยค่ะรู้จักแบบว่าวิธีการป้องกันที่ถูกต้องใช่วิธีใช้ถุงยางวิธีเออยาคุมค่ะเพื่อแบบว่าจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหานี้ใช่ลดต่างๆ
โอเคนายมีความคิดยังไงกับการทำแท้งถูกกฎหมายคะ
ผมว่ามันเป็นวิธีการยุติการตั้งครรภ์โดยสมัครใจมากกว่าครับผม
เรื่องการทำแท้งถูกกฎหมายนี่ก็ ถ้ามองในมุมมองใหม่ก็ว่าถ้าดีถ้าตัวผู้หญิงเขายินยอม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าถ้าเกิดสมมติว่า เราคิดว่าสงสารเด็กที่เขาไม่ได้เกิดมา ก็คิดซะว่าถ้าเราทำแท้งตอนนี้ซะ หรือถ้าเราปล่อยแล้วให้เขาเกิดมาแล้วเราก็ไม่พร้อมเอ่อที่จะดูแลเขาก็ไม่ก็ไม่ต่างกันจากการทำแท้งก็แย่กว่าเดิม ก็เป็นภาระสังคมออกไปอีกเหมือนกันนะครับ ก็เลย ในความในส่วนตัวก็ ก็โอเคถ้าผู้หญิงเขายินยอม ทุกฝ่ายยินยอมโอเค มีการถูกต้องตามกฎหมาย ก็ถือว่าโอเคครับ
จากการสัมภาษณ์ผู้คนนะครับ ทางเราได้พบว่า แนวทางการแก้ไขปัญหาส่วนใหญ่ที่เราได้รับจากผู้ให้สัมภาษณ์ก็คือการทำสื่อความรู้ค่ะ พวกเราจึงได้เลือกทำสื่อความรู้ผ่านแพลตฟอร์มของ TikTok ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่กำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่ หรือว่าแม้แต่ตัวผู้ใหญ่เองก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายในปัจจุบันค่ะ โดยทางเราได้ทำสื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเพศศึกษาในหลายหัวข้อแตกต่างกันออกไป อาทิเช่น การปวดประจำเดือน การใช้ถุงยางอนามัย รวมไปถึงการใช้ยาคุมกำเนิดค่ะ
สุดท้ายนี้ ตั้งแต่เริ่มโครงการนี้ขึ้นมา พวกเราได้ไปสัมภาษณ์ผู้คน ได้ทำสื่อความรู้ พวกเราได้ผลตอบรับกันดีมากๆ ทำให้วัตถุประสงค์ที่เราต้องการทำสื่อความรู้ ให้ผู้คนเข้าถึงได้ง่าย สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอโครงการ Six Education ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ